นะครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับช่องพอเพียงหนึ่งตัวใดนะครับเนาะ ก็พามาเบิ่งงัวน้อย กินนมนะครับฮู้จังไดว่างัว น้อยที่เขาเลี้ยงกินนมเขาเนี่ยเขาได้กินนมนะครับเนาะ แม่เขามีนมให้ลูกเขากินบ่นะครับ เขาดูดนมอยู่นั่นน่ะเขาได้กินนมบ่นะครับ พี่น้อง ก็สังเกตจาก ปากของเขานะครับเนาะปากของเขา สิมีฟองมีอย่างอยู่นะครับ มีฟองอยู่นะครับ แล้วเขาก็ แสดงว่าเขาได้กินนมตามปกตินะครับพี่น้องเนาะได้กินนมไหลนะพี่น้อง นั่นแหละครับ พี่น้องอันนี้เพิ่งพามาเบิ่งงัวน้อยกินนมนะพี่น้องเนาะ นะครับเขาอยู่จังไดว่า งัวได้กินนมหลายว่าได้หลายนะพี่น้องเนาะ เนี่ยครับ งัวมีนมให้กินบ่นะครับ งัวน้อยมันจะมีแบบนี้ครับจะมีขี้กระปอกขี้กระฟองอยู่อยู่กับปากเขานะครับเด้อ ครับแสดงว่าเขาได้กินนมอิ่มครับ นะครับ เวลาเขากินนมเขามีความสุขครับ หางเขาจีวีจังเสียครับมีแป๊บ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 อยู่จังเสียพี่น้อง นะครับหางเขาจีวีแป๊บแป๊บแป๊บอยู่จังเสียพี่น้อง นะครับสังเกตเบิ่งนะครับเด้อพี่น้องมาให้สังเกตว่าน้อยกินนมนี่เดี๋ยวได้กินนมบ่ พี่น้องว่ามีนมกินบ่ แม่เขามีนมให้กินบ่นะครับพี่น้องเด้อ นี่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 ครับ ลูกเขา อันนี้ก็เป็นงัวของบ่าวพอเพียงนี่แหละครับ ได้สองเดือนแล้วพี่น้อง นะครับเวลาเขากินเขาจะมีขี้กระป๋องอยู่ปากเขานะครับ ขี้กระป๋องอยู่ปากนมแม่เขาดูดแม่ดูดนมผม มีขี้กระป๋องอยู่ปากครับเขาที่แสดงว่าเขาได้กินนมหลายอยู่ครับพี่น้องเนาะ นะครับ ถ่ายให้เบิ้งพี่น้อง ครับได้เป็นที่สังเกตนะพี่น้องเนาะ นะครับ นี่กินเลือเติบแล้วครับพี่น้องเนี่ยเริ่มอิ่มแล้วล่ะ เริ่มเปิดแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เริ่มเปิดแล้วครับ นมนมแม่เป็น นมที่มีประโยชน์ที่สุดนะพี่น้องพี่น้องเนาะโดยเฉพาะ นมเหลืองพี่น้องเด้อออกใหม่ๆเนี่ย รีดนมเหลืองก็กินรสงัวสิแข็งแรงครับพี่น้อง งัวน้อยสิแข็งแรง เอาให้กินให้ได้ครับออกใหม่ๆนะครับให้กินนมเหลืองให้ได้เด้อ สิแข็งแรงครับมีประโยชน์ ก็ได้กินอยู่ที่ประมาณ หกเจ็ดเดือนพู้นแล้วครับว่าพอเพียงที่ให้งัวน้อยยานมอยู่ประมาณเจ็ดเดือนพู้นแล้วครับ เจ็ดเดือนขึ้นเข้าไปเดือนพู้นเด้อครับพี่น้องว่าเขาที่ได้ใหญ่สมบูรณ์ ครับแต่เขาก็แม่เขาก็สิใจอยู่ครับ แต่เขาก็เอา อาหารเอาอย่างเสริมให้แม่เขาช่วยบำรุงให้แม่เขาเอาครับกินยาบำรุงกินยาขับพยาธิเอา นะพี่น้องลูกก็ใหญ่แม่ก็ใหญ่ครับก็ มีผลต่อ ลูกตัวต่อไปนะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็มาให้เบิ้งครับพี่น้องพอดีมาเลี้ยงวัวเห็นครับ วัวน้อยกินนมอยู่ก็เอามาให้เบิ้งครับ ก็เลย บอกเบิ้งวิธีสังเกต เนี่ยครับตอนนี้ตอนนี้งัวนมระเบิดแล้วนะครับนี่หางเริ่มบวีแล้วพี่น้อง นมเริ่มเบิดแล้วหางอยู่ซื่อๆแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยงัวน้อยหางเราจะบ่บ่ปัดแล้วนะครับ ตัวนมเริ่มเปิดแล้ว นี่ครับแม่พันธุ์ที่ดีก็ทั้งสี่ครับ ยื้อลูกกินนม จนกว่าเขาจะอิ่มหมดแล้วครับพี่น้อง ถ้าลังตัวเขาว่าให้ลูกกินนะครับทั้งเตะทั้งถีบก็มีครับ แม่พันธุ์ทั้งสันครับบ่ต้องเลี้ยงเอาไว้พี่น้องเด้อ พันธุ์ที่ดีก็เป็นทั้งที่ครับ เลี้ยงลูก ดีให้ลูกกินนมลูกก็อดทนสมบูรณ์พี่น้อง มื้อนี้คุยยังครับเอามาให้เบิ้งครับว่า วัวมันกินน้อยมีนมมันได้หูจังไดว่ามันมีลูกไอ้นมมาให้ลูกกินนะพี่น้องเนาะว่าได้ว่าได้กินนมจังไดนะ ก็คือสรุปง่ายๆคือ เวลาวัวมันมีนมนะครับวัวน้อยแล้วกินนมเนี่ยมันจะมีกำฟองมีฟองอยู่กับปากวัวนะครับเนาะ มีฟองอยู่กับปากแล้วก็หางเขาก็จะ ปัดไปปัดมาวีแป๊บๆอยู่พี่น้องเด้อแสดงว่าเขามีความสุข ในการกินนมครับพี่น้อง ครับ นั่นแหละครับเป็นธรรมชาติครับพี่น้องธรรมชาติของสัตว์ เลี้ยงลูกเลี้ยงนมนะพี่น้องเนาะวิธีสังเกตเบื้องเอาครับ สำหรับวันนี้ขอจบคลิป งัวน้อยกินนม สังเกตงัวกินนม ว่ามีนมอย่างไร ไว้สำนีนะครับเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้นำเด้อครับพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ